อ่างเก็บน้ำลำตะคอง เหลือน้ำผลิตประปาเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยวิกฤต ต้องสงวนน้ำส่งจ่ายให้กับ ห้า อำเภอเพื่อการอุปโภคบริโภค วันที่ สาม กุมภาพันธ์ หกแปด นายสุคน เต็มยศยิ่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองรายงานสถานการณ์น้ำเก็บกักในอ่างเก็บน้ำลำตะคองที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาว่าจากความจุที่ระดับกักเก็บปกติ สามร้อยสิบสี่จุดสี่เก้า ล้านลูกบาศก์เมตรล่าสุดวันนี้ มีปริมาณน้ำในอ่างคงเหลืออยู่แค่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และเป็นน้ำใช้การได้เพียง ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ สิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยวิกฤตจะต้องสงวนน้ำส่งจ่ายให้กับ ห้า อำเภอได้แก่อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสเหลอ อำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้ใช้ผลิตประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคมาเป็นอันดับแรก ซึ่งได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณแหล่งผลิตน้ำประปา เพื่อสนับสนุนการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ดูแล เพื่อนำมาประกอบการวางแผนส่งน้ำให้เพียงพอในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับมอบหมายให้ฝ่ายช่างกลนำเรือกำจัดวัชพืชขนาดเล็ก กรมชลประทานบูรณาการร่วมกับเทศบาลนครนครราชสีมากำจัดวัชพืชกีดขวางทางน้ำที่เป็นอุปสรรคในการส่งจ่ายระบายน้ำไปใช้ผลิตประปาอุปโภคบริโภค ทั้งนี้นายกิติทัศน์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ แปด จังหวัดนครราชสีมา ได้ให้นโยบาย และสั่งการให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาอ่างเก็บน้ำทุกแห่งในพื้นที่ดูแล ติดตาม สถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และวางแผนการจัดสรรน้ำอย่างเหมาะสม ตามแผนงานที่วางไว้ รวมทั้งบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้มีใช้ตลอดช่วง ฤดูแล้งจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเน้นสงวนน้ำไว้ผลิตประปาใช้อุปโภคบริโภคมาเป็นอันดับแรก และต้องบริหารไว้ใช้ในกิจกรรมอื่นๆทั้งรักษาระบบนิเวศลำน้ำเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรมตามลำดับ ซึ่งแม้ว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในภาพรวมยังไม่ประสบปัญหา แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมดฤดูแล้งไปแล้ว ต้องมาประเมินสถานการณ์และบริหารจัดการน้ำกันใหม่ เพราะยังไม่รู้ว่าฝนจะตกลงมาเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำ และในเขื่อนมากน้อยแค่ไหน โดยปริมาณน้ำคงเหลือภาพรวมในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งสี่แห่งของจังหวัดนครราชสีมา ได้แก่อ่างเก็บน้ำลำตะคอง อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิง อ่างเก็บน้ำมูลบน และอ่างเก็บน้ำลำแชะ มีปริมาณน้ำเก็บกักรวมคงเหลืออยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ สี่สิบสองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ และเป็นน้ำใช้การได้ สามร้อยสี่สิบจุดศูนย์สาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ สี่สิบจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางอีก ยี่สิบสาม แห่งของจังหวัดนครราชสีมามีปริมาณน้ำเก็บกักรวมคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ สี่สิบแปดจุดส สองสี่เปอร์เซ็นต์ และเป็นน้ำใช้การได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ สี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สรุปรวมปริมาณเก็บกักทั้งหมดในอ่างเก็บน้ำทั้ง ยี่สิบเจ็ด แห่งของจังหวัดนครราชสีมารวมมีน้ำเก็บกักคงเหลืออยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้าจุดสองสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเป็นน้ำใช้การได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่สาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์